เจ็ด แหล่งมรดกโลกของไทย แหล่งมรดกโลกทางธรรมชาติที่ unesco รับรองมีที่ไหนบ้าง แหล่งมรดกโลกทางธรรมชาติลำดับที่สาม กลุ่มป่าแก่งกระจาน พื้นที่กลุ่มป่าแก่งกระจานอยู่ในพื้นที่จังหวัดราชบุรี เพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ พื้นที่ทั้งกลุ่มป่าแก่งกระจานรวมประมาณ สองล้านเก้าแสนสามหมื่นแปดพันเก้าร้อยสิบ ไร่ หรือ สี่พันเจ็ดร้อยสอง ตารางกิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ป่าอนุรักษ์สี่แห่งได้แก่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชี อุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจัน อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน และอุทยานแห่งชาติกุยบุรี อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเป็นอุทยานแห่งชาติที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีขนาดพื้นที่ หนึ่งล้านแปดแสนสองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด ไร่ หรือ สองพันเก้าร้อยสิบห้า ตารางกิโลเมตร เป็นพื้นที่ต้นน้ำสำคัญของแม่น้ำเพชรบุรี และปราณบุรี เป็นพื้นที่ที่หลายเขตภูมิพฤกษ์มาบรรจบกัน และตั้งอยู่บนรอยต่อของหลายเขตสัตวภูมิศาสตร์ย่อย เป็นศูนย์รวมความหลากหลายทางชีวภาพที่สำคัญและโดดเด่นที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชีย